มวลคืออะไร ต้นกำเนิดพลังงานที่ขับเคลื่อนจักรวาลทั้งหมด ลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงจักรวาลอันกว้างใหญ่ที่เราอาศัยอยู่ ดาวฤกษ์ระยิบระยับนับล้านล้านดวง กาแล็กซี่ที่หมุนวนอย่างงดงาม หลุมดำอันลึกลับ และอนุภาคเล็กๆ ที่เต้นระบำอย่างไม่หยุดนิ่ง อะไรคือสิ่งที่เชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างนี้เข้าด้วยกัน อะไรคือแก่นแท้ของสสาร และอะไรคือต้นกำเนิดของพลังงานอันมหาศาลที่ค้ำจุนการดำรงอยู่ของทุกสรรพสิ่ง คำถามเหล่านี้อาจดูเหมือนซับซ้อน แต่ถ้าเราย้อนกลับไปหาพื้นฐานที่สุด เราจะพบคำตอบที่น่าทึ่ง ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราเรียกกันว่า มวล มวลคืออะไรกันแน่ ในแง่ที่เข้าใจง่ายที่สุด มวลคือปริมาณของสสารที่มีอยู่ในวัตถุนั้นๆ ลองหยิบแก้วน้ำขึ้นมา แก้วน้ำมีมวล เพราะมันประกอบไปด้วยอะตอมจำนวนมหาศาล อะตอมเหล่านี้รวมตัวกันเป็นโมเลกุลของแก้ว และโมเลกุลเหล่านี้ก็รวมตัวกันเป็นรูปทรงของแก้วที่เราจับต้องได้ ยิ่งมีอะตอมมากเท่าไหร่ วัตถุก็ยิ่งมีมวลมากเท่านั้น แต่คำอธิบายนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ลึกลงไปกว่านั้น มวลคือคุณสมบัติพื้นฐานของอนุภาคประจุ ที่เชื่อมโยงกับสนามพลังงานที่มองไม่เห็น ซึ่งแผ่ซ่านไปทั่วทั้งจักรวาล เพื่อให้เข้าใจเรื่องมวลได้ดียิ่งขึ้น เราต้องย้อนกลับไปสำรวจหลักการพื้นฐานที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของฟิสิกส์ นั่นก็คือทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ทฤษฎีนี้ได้ปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับปริภูมิ เวลา และความสัมพันธ์ระหว่างมวลกับพลังงาน ไอน์สไตน์ได้เสนอสมการที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ นั่นคือ E เท่ากับ mc กำลังสอง สมการนี้บอกเราว่าพลังงาน E มีค่าเท่ากับมวล m คูณด้วยความเร็วแสง c ยกกำลังสอง นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะมันแสดงให้เห็นว่ามวลและพลังงานนั้นไม่ใช่สองสิ่งที่แยกจากกันโดยสิ้นเชิง แต่เป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน สิ่งหนึ่งสามารถเปลี่ยนรูปไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งได้ และในทางกลับกัน ลองจินตนาการถึงอนุภาคเล็กๆ อย่างอิเล็กตรอนหรือควาร์ก อนุภาคเหล่านี้มีมวล ซึ่งหมายความว่าพวกมันมีความสามารถในการโต้ตอบกับสนามพลังงานที่เรียกว่าสนาม Higgs ลองนึกภาพสนาม Higgs เหมือนกับสระน้ำขนาดใหญ่ที่แผ่ซ่านไปทั่วอวกาศ อนุภาคบางชนิดเคลื่อนที่ผ่านสระน้ำนี้ได้อย่างอิสระ ไม่ค่อยมีแรงต้านทาน พวกมันจึงมีมวลน้อยหรืออาจไม่มีมวลเลย เช่นโฟตอน ซึ่งเป็นอนุภาคของแสง อนุภาคอื่นๆ เมื่อเคลื่อนที่ผ่านสระน้ำนี้จะรู้สึกถึงแรงต้านทาน เหมือนกับคนที่พยายามเดินลุยน้ำ แรงต้านทานนี้เองที่ทำให้พวกมันมีมวล ยิ่งอนุภาคมีปฏิสัมพันธ์กับสนาม Higgs มากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีมวลมากเท่านั้น นี่คือกลไกที่อธิบายว่าทำไมอนุภาคพื้นฐานบางชนิดจึงมีมวล ในขณะที่บางชนิดไม่มี แหล่งกำเนิดของมวลที่แท้จริงนั้นซับซ้อนกว่านั้นอีก ในระดับอนุภาคที่เล็กที่สุด มวลเกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างอนุภาคพื้นฐานกับสนาม Higgs นอกจากนี้พลังงานที่ใช้ในการผูกมัดอนุภาคโปรตอนและนิวตรอนเข้าด้วยกัน ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของอะตอม ก็มีส่วนสำคัญในการกำหนดมวลของอะตอมนั้นๆ พลังงานของพันธะนิวเคลียส หรือที่เรียกว่าพลังงานยึดเหนี่ยว นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้มวลของโปรตอนและนิวตรอนที่รวมกันเป็นอะตอมของฮีเลียม มีค่าน้อยกว่าผลรวมของมวลของโปรตอนและนิวตรอนแต่ละตัวที่แยกจากกัน ส่วนต่างของมวลนี้เองที่ถูกปลดปล่อยออกมาในรูปของพลังงานมหาศาลในปฏิกิริยานิวเคลียส เช่นในดวงอาทิตย์หรือในระเบิดปรมาณู การทำความเข้าใจเรื่องมวลทำให้เราเข้าใจแหล่งกำเนิดพลังงานอันมหาศาลที่ขับเคลื่อนจักรวาลทั้งหมดได้ดียิ่งขึ้น พลังงานนี้ปรากฏในรูปของแสง ความร้อน และแรงต่างๆ ที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของสสาร ดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบสุริยะของเรา ผลิตพลังงานมหาศาลจากการหลอมรวมนิวเคลียสของอะตอมไฮโดรเจนให้กลายเป็นฮีเลียม ในกระบวนการนี้มวลส่วนเล็กๆ ถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานจำนวนมหาศาลตามสมการ E เท่ากับ mc กำลังสองพลังงานแสงอาทิตย์นี้เองที่หล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตบนโลกทำให้พืชสังเคราะห์แสง สร้างอาหาร และเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียนที่สำคัญ นอกเหนือจากดวงอาทิตย์ พลังงานที่เกิดจากการเปลี่ยนรูปของมวลยังพบได้ในปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ดาราศาสตร์อื่นๆอีกมากมาย กาแล็กซีถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานมหาศาลที่เกิดจากหลุมดำมวลยิ่งยวดใจกลาง การยุบตัวของกลุ่มก๊าซและฝุ่นที่ก่อตัวเป็นดาวฤกษ์ใหม่ก็ปลดปล่อยพลังงานออกมาอย่างมหาศาลเช่นกัน แม้แต่สสารมืด Dark Matter และพลังงานมืด Dark Energy ซึ่งเป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ของจักรวาลที่เรายังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ ก็เชื่อว่ามีความเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติพื้นฐานของสสารและพลังงาน เพื่อที่จะสังเกตปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับมวลและพลังงาน เราไม่จำเป็นต้องออกไปนอกโลกเสมอไป มีการทดลองมากมายที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างมวลและพลังงาน
ในห้องปฏิบัติการฟิสิกส์อนุภาค นักวิทยาศาสตร์ใช้เครื่องเร่งอนุภาคขนาดใหญ่ เช่น Large Hadron Collider เพื่อเร่งอนุภาคให้มีความเร็วสูงใกล้ความเร็วแสง แล้วนำมาชนกัน พลังงานจลน์อันมหาศาลจากการชนกันนี้ สามารถเปลี่ยนรูปไปเป็นอนุภาคใหม่ๆ ที่มีมวล ซึ่งเป็นอนุภาคที่เราไม่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปในธรรมชาติ การค้นพบอนุภาค Higgs Boson ในปี 2012 ก็เป็นความสำเร็จที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการยืนยันทฤษฎีสนาม Higgs และกลไกการเกิดมวลของอนุภาค การสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่เราศึกษาปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับมวลและพลังงาน การสังเกตการแสงจากดาวฤกษ์ที่เดินทางผ่านสนามแรงโน้มถ่วงของวัตถุขนาดใหญ่ เช่น ดาวฤกษ์หรือกาแล็กซี ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าเลนส์ความโน้มถ่วง gravitational lensing ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามวลสามารถทำให้ปริภูมิเวลาบิดโค้งได้ และแสงก็จะเคลื่อนที่ไปตามความโค้งนั้น การศึกษาการเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์และกาแล็กซีต่างๆ ก็ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถคำนวณปริมาณมวลที่มีอยู่ในเอกภพ ซึ่งนำไปสู่แนวคิดเรื่องสสารมืด วิทยาศาสตร์เรื่องมวลและพลังงานนี้ไม่ได้อยู่แค่ในทฤษฎีหรือการทดลองในห้องปฏิบัติการเท่านั้น แต่มีการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราอย่างกว้างขวาง พลังงานนิวเคลียร์ที่ได้จากการเปลี่ยนรูปของมวล ถูกนำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าในโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสะอาดและมีประสิทธิภาพสูง การแพทย์ก็ได้รับประโยชน์อย่างมากเช่นกัน เทคโนโลยีการถ่ายภาพทางการแพทย์ เช่น PET scan Positron Emission Tomography ใช้หลักการของการเปลี่ยนรูปของมวลเป็นพลังงาน ในการสร้างภาพภายในร่างกาย เพื่อวินิจฉัยโรคต่างๆ ในอุตสาหกรรม การเข้าใจเรื่องมวลและแรงที่เกี่ยวข้อง มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการออกแบบและผลิตสิ่งต่างๆ ตั้งแต่ยานพาหนะไปจนถึงโครงสร้างอาคาร การคำนวณน้ำหนักบรรทุก ความแข็งแรงของวัสดุ ล้วนอาศัยความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับมวลทั้งสิ้น นอกจากนี้ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ด้านนี้ ยังนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่อาจดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ในอดีต เช่นการพัฒนาแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น หรือการวิจัยเกี่ยวกับพลังงานฟิวชันซึ่งเป็นกระบวนการที่เลียนแบบการทำงานของดวงอาทิตย์ เพื่อเป็นแหล่งพลังงานสะอาดในอนาคต เมื่อเรามองไปสู่อนาคต แนวโน้มและการพัฒนาต่อไปในเรื่องมวลและพลังงานนั้น น่าตื่นเต้นยิ่งนัก นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามทำความเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของสสารมืด และพลังงานมืด ซึ่งเชื่อว่าเป็นตัวขับเคลื่อนการขยายตัวของเอกภพ การทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้อาจนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ การวิจัยเกี่ยวกับควอนตัม gravity ซึ่งพยายามรวมทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป เข้ากับกลศาสตร์ควอนตัมยังคงเป็นเป้าหมายสำคัญของฟิสิกส์ทฤษฎี การค้นพบทฤษฎีที่สามารถอธิบายทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่ระดับอนุภาคที่เล็กที่สุด ไปจนถึงโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดของเอกภพ จะเป็นการก้าวข้ามขีดจำกัดครั้งใหญ่ของความรู้มนุษย์ การสำรวจความเป็นไปได้ในการควบคุมและผลิตพลังงานฟิวชันอย่างมีประสิทธิภาพ ยังคงเป็นความหวังสำคัญในการแก้ไขปัญหาพลังงานของโลก การพัฒนาดาวเทียมและยานอวกาศที่ทันสมัยขึ้น ก็อาจช่วยให้เราสามารถทำการทดลอง และสังเกตการณ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในอวกาศ ซึ่งเป็นห้องทดลองธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สุดท้ายนี้ เรื่องราวของมวลและพลังงาน ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของตัวเลข สูตร หรือการทดลองอันซับซ้อน แต่มันคือเรื่องราวของการดำรงอยู่ เรื่องราวของการกำเนิดและการสิ้นสลาย เรื่องราวของความเชื่อมโยงอันละเอียดอ่อน ที่ถักทอทุกสรรพสิ่งในจักรวาลเข้าด้วยกัน การทำความเข้าใจมวลไม่ใช่แค่การเข้าใจปริมาณของสสาร แต่คือการเข้าใจถึงรากฐานแห่งความเป็นจริงที่เราอาศัยอยู่ การเดินทางเพื่อไขปริศนาของมวลและพลังงานนี้จะยังคงดำเนินต่อไป และจะเป็นแรงผลักดันสำคัญในการสำรวจขอบเขตใหม่ๆ ของความรู้และเทคโนโลยีของมนุษยชาติ ไปสู่อนาคตที่เราอาจจะจินตนาการถึงได้เพียงแค่ในตอนนี้